บ่ได้ดอกว่ามันใส่เสียแดงแล้ว เอาเป็นทางฝั่งสำโรงนะครับ จะได้ยิงก่อนนะครับ มาดูกับผู้รักษาประตูของทางฝั่งอศิลาอาจลูกแรกของสำโรง ไปถูกทางอยู่นะครับแต่เอาไม่อยู่นะครับ ลอดแขนผู้รักษาประตูเข้าไป เอาละครับมา นี่ก็ อดีตผู้เล่นทีมชาติไทยรุ่นอายุสิบหกปีนะครับ คงจะรุ่นหลังของอาจารย์มาร์กมา อีกนะครับผู้กรรมการตัดสินนี่ก็ อดีตผู้เล่นทีมชาติไทยชุดสิบหกปีนะครับนี่ ดูคนแรก โอ้ยจับทางถูกปาด <laughs> นายกบอกแล้ว
บอกว่าให้กูต้นเลยยิง
รู้จัก รู้สึกว่าจะรู้ทางกันหรือเปล่าผู้รักษาประตูกับคนยิง
เกินน้องเม็กเกินน้องเม็ก เกินน้องเม็ก
โอ้ยวางตัดดิ
ยังในสนามก็บอกแล้วว่าว่าให้คู่ต้นยิงก่อน
เอาละครับ มาดูลูกที่สอง ของทางฝั่งสำโรง เฮ้ย ได้ยินแววๆมาทางหลังว่า คุณยิงบ่เขานี่เคยน้องเมกบ่พะนะวะ
โอ้ยแม่นแล้วฟังเลยกับน้องเม็กกับโล่งโฮมกันมา
เอาละครับมาดูคนที่สองของสำโรงน้องเมก เอ้าผู้รักษาประตูยืนนิ่งเซฟไว้ได้เอาละครับแหม เอามาดูคนที่สอง ของทางฝั่งอศิลาอาจนะครับแม่ผู้รักษาประตูก็ช่วยเซฟได้เหมือนกันนะครับอศิลาอาจ
ต้นเรายังประกาศอย่างนี้บอกไว้เรายิงคนเหล็กแล้วมึงยิง หัวหน้า
ดูคนที่สองของทางฝั่งอศิลาอาจจะยิงตีเสมอได้ไหม ตอนนี้สำโรงนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ คนที่สองของอศิลาอาจเอดู เรียบร้อยครับ เอาละครับ กลับมาเท่ากันแล้วตอนนี้ หนึ่งประตูต่อหนึ่งในการดวลจุดโทษเอาละครับคนที่สาม คนสุดท้ายของทางฝั่ง สำโรงหนองเม็ก เอาละครับคนที่สาม ดู แม่ไปไม่ถูกทางนะครับเอาละครับกดดันทางฝั่งอสำโรง ให้ผู้เล่นหมายเลขห้าสิบแปดคนสุดท้าย ของอศิลาอาดเอ ถ้าเข้า ยิงต่อ ถ้าไม่เข้าก็ เป็นทางฝั่ง สำโรงนะครับเอาชนะ ไปนะครับดูลูกสุดท้ายของทางฝั่งอศิลาอาดเอ แม่ เรียบร้อยเหมือนกันครับแม่ เอาละครับ ยังเท่ากันอยู่เอามาดูคนต่อไปจะ ยิงแบบ sudden death นะครับ one by one ใครพลาดก็จบนะครับ อ่าแล้วครับมาดูคน คนที่สี่ ของ ทางฝั่งสำโรง เอ้า ลูกนี้พลาดเองนะครับแม่ ชนคานนะครับแม่ อ้าวมาดูคนที่สี่ของอศิลาดเอ้า
เอาเพื่อลูกไส้หน่อยไปยิง
ถ้าเข้า ชนะถ้าไม่เข้าไปต่อลูกนี้สุดท้าย ลูกไส้หัวเจียวหัวแหวนของโคตรพนวาเอาดู เอา
ไม่ บอกเอาหัวหน้ามันไปเตะมันทำไมไม่เตะ หัวหน้าต้น เจ้าคือ
ยังอยู่นะครับตอนนี้ยังเท่ากันอยู่เอามาดูตอนนี้ กรรมการ จะขยับจุดออกมานะครับหนึ่งเมตรนะครับ มา ทางฝั่งสำโรง คนที่ห้า โอ้ยบ่ได้ลุ้นเลย เลื่อนแบบ <laughs> เอา มาดูคนที่ห้าของอศิลาอาจ
หัวหน้าต้นเราอย่างให้นี่แม็ก
อต้น เขา เขาขยับจุดโทษออกมาหนึ่งเมตรนะครับ จากเดิมเอาถ้าเข้า เข้ารอบสี่ทีมถ้าไม่เข้าไปต่อดูออต้น แหม เรียบร้อยครับก็เป็นว่าอศิลาอาจ เอนะครับผ่านเข้าไป รอบ รองชนะเลิศครับเอาพักพักพักสามสิบนาทีนะครับช่วงนี้